สันหนังมันสันเนื้อมัน จิ้มเจ้าเลยเนี่ยพวกนี้ซอยจิ้มเจ้าเลยนี่ ได้คือกันนี่ ครับนี่ เรียบร้อยครับ เอาแต่เนื้อเลยครับนี่ส่วนโอ้ส่วนแตกกันผงนี่ นี่ครับส่วนแตกกันผงนี่ กินบ่เบิดแต่ว่าผมจะเฮ็ดบ่เบิดดอกครับเพราะว่ามันเสียสาง เก็บไว้ต่างหากนั่น ใส่เกียร์ครับ อันนี้ไปหาหมดแดงกันบ่าย
ค่อยหรือตัว
ไปเลยแหละ ไปปลานิลนี่แหละ นั่นก็คือปลาดุกลาบเลี้ยงนี่แหละ เอา ใส่เกลือแล้ว เอาไปหาหมดแดงครับบ่ ไปครับ รักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ กลับบ้านตอนค่ำเป็นเพียงห้องเปล่าใจหายมาเอาหมดแดงครับ ใส่ก้อยปลา อ่ะดำเนินการเลยครับ ห้องงานนี่งานนี่ไหม นี่ไหมใกล้ๆนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม กล้องเลยคือมันต้องเห็นอย่างมัน มันต้องมีผู้กล้องตัว สิใช่ไหม แน่นอนเนี่ยบ่าย
สมพอดีกับขั้นเขา
มึงก็พี่น้อง พูด ถือใจบ่หมดแดงเต็มมืออยู่ล่ะ ต้มแท้เลยบัด ทำนี่ละต้มแล้ว ได้แล้วไปครับบัด ร้อยครับ มดแดงก็ได้มาแล้วครับ อันนี้ก็ปั้นน้ำคาวออกตัวครับบัดนี้ สูตรผมนะ ตามที่เข้าใจนะครับ ใส่มดแดงปั๊บ นี่ก่อนครับ มื้อนี้ใส่ได้แล้วครับ ไข่ตัวใบตะไคร้ฝอยครับ หั่นหอม
เนี่ย ครับ โอ้แล้ว
ขาวอ่อนหมดที
ที่ครับ ไม่ โทรศัพท์เสียอีกละ
โอ้ โทรศัพท์นี่คือชีวิตจิตใจเลย แต่ว่ามันบ่เสียดอกอยู่เนี่ย ปึ๊บ นี่ตะไคร้ หอม ใส่ลงไป แล้วก็พริก ข้าวคั่ว ชูรส